ห้ามใช้กำลังทหารในทางระหว่างประเทศครับ ประเทศไทยสามารถใช้กำลังทหาร เพื่อป้องกันตนเองโดยชอบด้วยกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่ อาวุธและยุทธวิธีของประเทศไทยนั้นชอบด้วยกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่ ผมอยากจะใช้เวลาชั่วครู่นะครับ อธิบายข้อกฎหมายในมิติกฎหมายระหว่างประเทศ เกี่ยวกับเรื่องการใช้กำลังเพื่อป้องกันตนเองครับ กล่าวโดยทั่วไปนะครับ การใช้กำลังเพื่อป้องกันตนเองเนี่ยมีอยู่หลายระดับครับ ระดับบุคคลนะครับนายทหารเนี่ยนะครับก็สามารถใช้กำลังป้องกันตัวเองได้ หรือว่าในระดับหน่วยในกองกำลังนะครับ แต่ณวันนี้เรากำลังพูดถึงการใช้กำลังเพื่อป้องกันตนเองในระดับรัฐนะครับ เป็นการใช้กำลังป้องกันตนเองในระดับชาตินะครับ สถานการณ์วันนี้นะครับมีประเด็นในมิติกฎหมายระหว่างประเทศให้ต้องพิจารณากันอยู่ทั้งสิ้น 2 ประเด็นครับ ประเด็นที่1นะครับคือประเทศไทยสามารถใช้กำลังทหาร เพื่อป้องกันตนเองโดยชอบด้วยกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่ ประเด็นที่2ครับคือเรื่องอาวุธและยุทธวิธีนะครับ ว่าอาวุธและยุทธวิธีของประเทศไทยนั้นชอบด้วยกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละส่วนนะครับ ในประเด็นแรกเนี่ยนะครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ปรากฏอยู่ในกฎบัตรสหประชาชาติ และกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศนะครับ โดยกฎหมายระหว่างประเทศในปัจจุบันนั้น ห้ามใช้กำลังทหารในทางระหว่างประเทศครับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับ ได้เคยอธิบายว่าหลักการข้อนี้เป็นเสมือนเสาหลักของกฎบัตรสหประชาชาตินะครับ ท่านโคฟีอานันต์อดีตเลขาธิการขององค์การสหประชาชาติเอง ท่านก็ได้เคยกล่าวไว้ในทำนองเดียวกันว่า ไม่มีหลักการข้อใดในกฎบัตรสหประชาชาติที่จะสำคัญไปกว่าหลักการห้ามใช้กำลังทหาร อย่างไรก็ตามครับ หลักการที่สำคัญข้อนี้นะครับ มีข้อยกเว้นที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันครับ ก็คือสิทธิในการป้องกันตนเองของรัฐ ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ ทั้งกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศ และข้อ 51 ของกฎบัตรสหประชาชาตินะครับ ในการที่รัฐเนี่ยนะครับจะใช้กำลังเพื่อป้องกันตนเอง นะครับ โดยชอบด้วยกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมีเงื่อนไขทั้งสิ้น 4 ข้อนะครับ ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่เคร่งครัด ข้อที่ 1 ครับ การใช้กำลังทหารนะครับ จะต้องเป็นการตอบโต้การโจมตีด้วยอาวุธของอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับ วัตถุประสงค์คือการระงับยับยั้งการโจมตีที่เกิดขึ้น นะครับ หรือการโจมตีที่กระชั้นชิดใกล้เข้ามานะครับ ข้อที่2ครับ การใช้กำลังทหารจะต้องมีความจำเป็นนะครับ หมายความว่าไม่มีหนทางอื่น ไม่มีมาตรการอื่นให้สามารถดำเนินได้ ข้อที่3ครับ การใช้กำลังทหารนั้นจะต้องได้สัดส่วนเหมาะสมกับภัยคุกคามที่เกิดจากการโจมตี สุดท้ายครับจะต้องมีการแจ้งไปยังคณะมนตรีความมั่นคงขององค์การสหประชาชาติ ในประเด็นที่2นะครับในเรื่องการใช้อาวุธและยุทธวิธีนั้นนะครับ กฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องคือกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศนะครับ ในประเด็นนี้นะครับก็มีหลักการพื้นฐานนะครับ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งใน การสงครามนะครับหรือการใช้กำลังทหารนะครับ อาทิหลักความจำเป็นในทางการทหาร หลักมนุษยธรรม หลักการแบ่งแยกระหว่างพลเรือนกับพลรบ ความได้สัดส่วนในมิติที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายต่อพลเรือน นะครับ